แล้วผมแม่งเกิดมากระดวงเว้ยฮะ
อ่า
ผมจะสุ่ม เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เฮ้ยได้ว่ะ
จะสุ่ม
ได้ว่ะ ได้ว่ะ
ได้อะไร
ได้ว่ะ ได้
ไม่ได้
ได้นามบัตร
สุ่มอะไรไม่เคยได้หรอกสุ่มปืนก็ไม่ได้
เอ้า ได้ตังค์หมื่นหนึ่ง ไม่ กูไม่อยากได้ตัว ตัวเพชร ไม่ กูไม่อยากได้ลูกโป่ง เย่ได้สร้อยถาวร เย่ได้ปิดตา เย่ได้ดาบบัง กูไม่ต้องการแล้วเนี่ย เอ็ม สี่ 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 ไม่ได้ นี่ได้ละ เย้ ผมได้ เอ็ม สี่ แล้ว